Okay, let's go.
ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ โฉม แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้บอกเลยอย่างสวยของมีให้ครบนะฮะ ลองมาดูรายละเอียดกันได้นะครับ คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ สองหมื่นหกพัน กิโล เอาราคาไปที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้ลองดูของแต่งกันเลยคันนี้นะครับนี่ชิวหน้าแต่งมีมาให้แล้วนะครับนี่ล้อยางใหม่ๆนะครับ อ่าเครื่องยนต์สวยๆกันล้มมีให้นะครับ ท่อนะครับเป็น slip-on ท่อแต่งของโยชิมุระนะครับปี๊บหลังมีให้อีกหนึ่งใบด้วยสำหรับใส่สัมภาระนะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อเซลล์เอ็กซ์เข้ามาได้เลยนะครับ โปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ เพียบเลย แคปรูปเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ แล้วเจอกันที่ร้าน Thunderbike นะครับ